สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถใช้งานมาฝากสมาชิกหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ เน้นนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ Chevrolet AVEO ปี สองพันสิบ นะครับ หนึ่งจุดหก เอ็น จี วี นะครับ ใครแบ็คลิสต์นะครับ วางดาว หมื่น นะครับ ผ่อน สองพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ สาม ปี จัดทำสัญญาที่หน้าบ้านได้เลยครับ สภาพรถสวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ถ้าใครชอบเน้นโทรเจรจานะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับ ใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ วางแค่ หนึ่งหมื่น นะครับ ไม่เช็คอะไรเลยนะครับ ผ่อนได้ชิวๆเลยครับ ใครจะหารถเอาไปใช้งานนะครับ ลองชมลองเช็คคำนวณดูครับว่าใครคุ้ม คนปล่อยคุ้มหรือคนซื้อคุ้มนะครับ ลองชมดูได้ครับว่าใครคุ้มนะครับ แต่ที่แน่นอนคือคนซื้อนี่แหละครับ ผ่อนวันละไม่ถึงร้อยครับ เอาไปใช้งานกันเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ ไปไหนก็ได้ใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ ติด เอ็น จี วี นะครับ ถ้าเราไม่ชอบ เอ็น จี วี ก็คือไม่ใช้นะครับ ใช้แค่น้ำมันประมาณนั้นนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน AVEO ขับหรือ Chevrolet ขับนะครับ สำหรับการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่มีมีช่างเฉพาะนะครับ มีอู่เฉพาะ หรือถ้าอยากรู้ว่าซ่อมที่ไหน ถามคนซื้อนี่นะครับ เออ ไม่ใช่ครับ ขออภัย ถามคนขายครับ รับรองเขาบอกที่ซ่อมให้แน่นอนนะครับ เพราะเขาก็เอาไปเก็บงานมาครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความเข้าใจ ใครพร้อม ใครไหว งบเรามีไม่เท่ากันนะครับ ก็เลือกครับ เลือกที่ชอบ จัดที่ใช่นะครับ เอาที่ไหวนะครับ ลองเช็คลองชมคำนวณดูก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกนำรถไปใช้นะครับ ก็สำหรับผมยังคงพยายามหารถสวยๆ มาเอื้ออำนวยให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมกันตามความชอบ ความพร้อมบวกกับความเข้าใจนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ สวยๆครับ ใช้งานไปโดยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube A รถมือสองนี่แหละครับ เดี๋ยวเขาจะลดให้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกสำหรับคนที่มีปัญหาเครดิตนะครับ หรืออยากได้รถใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครดิตก็ได้ครับ สบายมากเลย ขอบคุณครับ